อ่าบรรยากาศบุญกฐินครับ ตะม่วงเฮ็ดอีหยังครับ
แนวเสียบหลังคา
ตอกนี่สิเอาไปเฮ็ดจังไดหือ
ครับอืมก็ทำเย็ดอยู่นะ
โอ้เด้อ
อ่า
ครับ โอ้เบิงเบิงเบิง
เฮ็ดเสริมมัน
บรรยากาศบุญกฐิน แต่ทำ เฮ็ดจังไดคือได้ใส่เก้าอี้แบบนี้
ฮะ เฮ็ดเป็นว่าเอาออกแบบมาสิ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยัง
เรียนแพทย์เหรอ
เนี่ย ข้างบนน่ะ จังซี่
จังซี่
อันนี้ก็คือบ้านโค้งหลังคา
สองบ้าน
สองบ้าน
ยังบ่ทันได้ประดับยังบ่แล้ว ผมเห็นแล้วตัวอย่างพุ่น ผู้เฒ่ากำลังพักเรียน
อันนั้นเสร็จแล้วติ
ใกล้เสร็จแล้วนะ
ใส่ไปเบิ่งกระบาดกันนะเป็นจังได
ตัวอย่างมัน
เอาเหลียวมาทางนี้คือมีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
เป็นเป็นยังเป็นยังบุญกฐินคือมีแต่ผู้เฒ่า คนหนุ่มคนสาวไปทางไหนคือมีแต่ผู้เฒ่า
เฒ่าแล้วผู้เฒ่า
เอาแต่ผู้เฒ่าแม่นบ่
เออผู้เฒ่า
แต่ผู้เฒ่า
มี
บ่มี โอ้นี่นี่ล่ะมันได้บุญย้อนมีแต่ผู้เฒ่านี่แหละเนาะ
นี่ละ
อันนี้อันนี้บ้าน บ้าน
งิ้ว
บ้านบ่บ้านอันนี้ไหม เอิ้นบ้านนี่ยังเนี่ย
งิ้ว
นี่ไหม
บ้านงิ้วให้ประสาทเปิด
บ่อันนี้โอ้ปราสาทเพิง อันนี้อันนี้คือปราสาทเพิง แล้วเขาเพื่อเก้าอี้มาเฮ็ด
โอ้ เฮ็ด แบบไหม
เก้าอี้น่ะ
ไม่ไม่ นี่ถวายวัดเลย
ถวายวัดเลย
เอาเก้าอี้เฮ็ดแล้วก็เอาทวีถวายวัดพร้อม ที่เอาเก้าอี้เฮ็ดน่ะคือเอาเก้าอี้ถวายวัดน้ำ
โอ้
สมัยแต่ก่อนเขาอันเฮ็ดเป็นไม้ไปซื้อบ้านหลังมาเขาไปทิม มันบ่ได้ประโยชน์ เริ่มต้นเดิมที่เป็นกาบกล้วย
ต้นกล้วย
ไม่แล้ว
กล้วย
ครับโอ้บัดนี้เลยเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเก้าอี้แบบนี้ ก็คือถวายวัดได้พร้อม ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นผู้เริ่มต้นแนวคิดนี่นะเหรอ ใครเป็นผู้พาเฮ็ด
นานแล้ว
นานมาแล้ว หากบ่ได้ว่าไผฟังซื่อๆติ
เรื่อยๆไป
เรื่อยๆไป
ธรรมดา
ครับ โอ้ ครับ
โอ้หมดครับแค่นั้น
แล้วเขาเฮ็ดเฮ็ดจังซี่แล้วเขาได้ตัดกระดาษเป็นอันนั่นบ่เป็น
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เอาไปเป็นเขาตัดกระดาษเป็นเอียงก็เป็นเป็นรูปเป็น
เป็นดอกเพิงอ่ะ
เป็นดอกเป็นหยังนะ
นี่ก็ได้
เสียบเสียบ
นี่ก็ได้
แล้วดอกเพิงเนี่ยเขาอย่างเฮ็ด
เทียบกับเพิ่ง
เพิงแล้วข้างน้ำห้อนเรา เป็น
จำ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 
เอาเอาเพิงหรือเอาเทียนเฮ็ด
เพิงเพิง
เขียนละ
เพิง ดอกเขาเฮ็ดไปแล้วไปซื้อมาเลย
เพิง เทียนบ่แม่นติเขาเฮ็ดน้ำเพิง
เพิงเทียนนั่นละแต่มันเทียนก็ได้เพิงก็ได้ แต่ผู้ที่อยากเฮ็ดบางคนคนสะสมไว้
เด้
ซื้อมาสะสมไว้
หางเพิงติ
โตเพิงแค่เนี้ย น้ำเพิง
ฮะ
น้ำมันเพิ่นเอามากิน
แล้วเหลือยังเหลือด่างติ
ยาอังคักยาไอ้ง่วนมันมันน่ะ
ตัวนั้นน่ะเก็บไว้
เก็บไว้ต้มมันน่ะ
มันละลายติ
อันนี้ต้มเนี่ยมันก็ย่อยลง
อ๋อครับ
ไอ้กี่ฝอยแล้วก็ย่อยลงย่อยลงไปพุ่นเป็นเป็นก้อนเป็นแผ่นนี่พุ่นให้
อ๋อแล้วเขาก็ไปเฮ็ดอันเป็นออกมารูปแบบที่เขาอยากได้นี่
ก็ได้เฮ็ดอย่างไรวะ
อ๋อ เออ ครับ
เฮ็ดเฮ็ดก็ได้ดอก
ครับ
สะสมไว้
โอ้เขาทาเขาทา โอ้ กินยังตากินยัง แซ่บบ่แซ่บบ่
เนี่ย
นางนะแม
สีนั่นสีนี่
่
สีนั่นสีนี่เนี่ยเอานั่นเลย
อันนี้เฮ็ดอีหยังเด้อตา
ตัด ตัดอัน ติดเอารถไปยังพก
อ๋อตัดเลยติดเอารถทันเฮ็ดรถ เฮ็ดแล้วก็แล้วบอก ทำไมบ่ขาใจเฮ็ดเลย
เอาโคกมาเฮ็ดหยังตา
มันขาใจ
ทำบุญ
เฮ็ดรถ
กองบุญ
เขาเขาเขาที่เฮ็ดจังไดตอนน่ะ
เฮ็ดแล้วก็แล้ว เออน่ะ
เอ้มันเยอะกระติก
เฮ็ดรถ
จังซี่
อืม
อืมเอ๊ะ
เนี่ย
เอ๊ะพอเป็นวิธีให้มันงาม
นอกจากครกแล้วอันอื่นมีบ่
นะ
กระตาจังซี่มีบ่ หรือเอาใส่แต่ครก
นี่คือกันเพิ่นยังวันออกมาเพิ่นทำบ่นั่น
กระตาคนสั่งเรียบร้อยแล้ว
กระตา
กระตาใส่เรียบร้อย
อืม
กะ
ตาใส่
อันนี้เป็นเครื่องกฐินตินะ
อืม
ต้องมีมันบ่ตา
อันนี้มัน เชียงบุญคนเนี่ย
เนี่ยติตา
เชียงกฐินเขาที่พุทธ
อันนี้คืออันนี้คือเครื่องบุญ บุญกับกฐินมันคนละอย่างติแล้ว
เออคนละอย่าง
แล้วก็มารวมใส่กันก็ค่อยเป็นบุญกฐินติ
บ่ ทำบุญกฐิน นี่จะผู้ตายไป
อันทอดกฐินเพิ่นก็ทอดไป
ผู้ที่บวชก็บวชได้ เนี่ยบุญกฐินน่ะ
กฐินเฮานะ
อืมบุญไง
กฐินนี่คือบุญใหญ่
อืมมหากฐิน
มะมันมีมหากฐินกับจุลกฐิน
อืม
อันนี้คือเฮ็ดใส่บุญ
นี่ก็บุญ
อันทางพุ่นเครื่องกฐินอยู่ทางพุ่น
ทั้งพุ่น อันนี้ พ่อบ้านเฮาคือ
อันนี้คือ
บังสกุล
เฮ็ดหาผู้ตาย
อืม
อันนี้คือเฮ็ดหาผู้ตายอ๋อ
มันมีครบศาสตร์
กฐินก็กฐินต่างหาก
อันนี้คือ ตายไปแล้ว
ครับ
แต่เพิ่นมีศาสตร์มีอย่างเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ตัวเนี้ย
อ่า
ครับ
ตามประเพณีแต่มันได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดก็แล้วแต่
อืม
คือ คือเอาเข้าหาให้ผีเนาะ
ครับ
เบิ่งแท้ๆอีหยังมากิน
ผู้ใดกินวะเตี้ย
เออผู้ใดกิน มีแต่มดกับหมาเท่านั้น
ครับ <laughs> แม่นอยู่ตาเออ
พวกเพื่อนตามตาเห็นนะ
แต่ว่ามันก็เป็นบุญกับผู้เฮ็ด
อืม
เนาะ
อืมมันอยู่กับจิตใจ
ครับ อยู่กับใจเฮาครับ
ก็อยากกินก็แล้วแต่
ครับยังกินก็แล้วแต่เนาะ
ทานไปแล้วถวายไปแล้ว
ครับ
ก็แล้วไป
เฮาเฮาทานแล้วเนาะตาเนาะครับทานไปแล้วเนาะ มันสิไปจะ
คือทานของเขาวัดละ
ครับ
ต้องมีศรัทธา
เออจะไปเอาเด้ออันนั้นกูเฮ็ดไปทานว่ามันบ่แม่นมันเป็นของพระไปแล้ว
ทำบุญต้องมีศรัทธา ศรัทธาคืออย่างคือความเชื่อ
แล้วถ้าพระเพิ่นสิเฮ็ดจังไหน
ครับอืม
ถ้าเชื่ออย่าง
เออกุฏิวิหารก็คือ
อืม
ได้บุญหรือบ่ได้บุญก็ว่าได้บุญซะ
กัน เขาเอาไปถวายแล้ว
โอ
เพิ่
้
ได้บุญ
นรับเอาแล้วก็เป็นของพระไปเลย
ครับอ้าว
ญาติโยมบ่มีไปเกี่ยวได้
ครับโอ้โอ้ยเดี๋ยวที่มาเรียนน้ำไม้เดี๋ยวผมไปธุระจะเขาก่อนเด้อ